มังกรยักษ์ก็แย่งซีนไม่ได้นะคะ คนนี้ซันนี่หยางค่ะ หรือว่าเกวลินบุญศรัทธาค่ะ สังเกตจากพลังแฟนคลับที่ใส่สุดจริง ๆนะคะ ส่งให้ร้องก็รับค่ะ แถมกรี๊ดไม่แผ่วเลย เพราะเธอคนนี้คือไอดอลชาวไทยที่ฮอตสุดๆในจีนนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้กลับมาไทยออกอีเวนต์ตรุษจีน มาทั้งทีก็เลยอยู่ยาวเป็นเดือนเพื่อพักผ่อนกับครอบครัว แล้วกลับมาพอดิบพอดีเลยคุณผู้ชม ตรงกับช่วงเวลาที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมประกาศบังคับใช้นะคะแหมเมื่อวานก็หวานฉ่ำกันทั้งประเทศค่ะ ก็เลยได้ถามมุมนี้กับซันนี่เกวลินด้วย ถึงมุมมองความรักไม่จำกัดเพศนะคะ ในฐานะที่เธอก็เป็นสาวหน้าหล่อลูกครึ่งไทยไต้หวัน ขวัญใจสาวไทยและจีนค่ะ แฟนคลับอื้อเลย
คุณพ่อหนูอาจจะสอนหนูตลอดว่า เราทำอะไรก็ได้อะค่ะ ขอแค่อย่าไปทำร้ายใคร อย่าไปรังแกใคร เราอยู่ เราอยู่เรารักเราชอบอะไร เรามีความสุขแล้วเราไม่ไปทำร้ายใคร มันก็ดีทุกอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงชายรักหญิง มันมันเป็นความรักหมด ใช่ค่ะ อย่าไปทำร้ายคนอื่นก็พอค่ะ ใช่
老师，我们去抢。
ลุคเท่ๆตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบนี้นะคะ เป็นภาพจำของซันนี่เกวลิน แล้วสายฮาชอบช็อต feel ด้วยนะคะ ก็ต้องถามว่าสเปคเนี่ยเป็นยังไง เห็นเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็บอกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ยังยืนยันค่ะ ว่ามีต่อธนาภพเป็น number one ในดวงใจนะคะ แต่เวลาไปออกรายการที่จีนก็จะมีซีนแอลหนุ่มๆ จนเป็นไวรัลด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องงานด้านการแสดงก็อยากจะทำให้จริงจังมากขึ้นค่ะ จะเป็นซีรีส์วายหรือยูริที่กำลังมาแรงเนี่ยซันนี่เกวลินบอกว่ารับนะคะไม่ปฏิเสธเลย เพราะว่าเป็นเป้าหมายใหม่ของเธอหลังเป็นไอดอลมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ
หนูเป็นนักร้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหนูยังอยากจะทำงานในด้านนี้มากกว่า แค่แค่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสในเรื่องของการแสดง ก็อยากจะมีไม่ไม่ว่าจะเป็นยูริหรือว่าหรือว่าจะเป็นแบบบทธรรมดาอะไรก็ได้ค่ะ หนูว่ามันเป็นโอกาสทั้งหมดใช่ค่ะ ได้หมดค่ะได้หมดสดชื่นสดชื่น น้องอยากเรียนขอให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ老师
อ่า身体健康
身体健康
ใช่ค่ะ身体健康
身体健
健ค่ะ健
健康
ใช่
รับบทเหล่าซือแล้วหนึ่งนะคะ เกิดโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ เพราะว่าสอนพี่น้องคนบันเทิงกันบนเวทีเลยนะคะ ฟีนสโรชาและก็จำพิสิทธิ์พลค่ะ ให้อวยพรภาษาจีนนะคะ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของภาษาแล้วซันนี่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะ ไปทำงานในจีนนะคะตั้งแต่อายุประมาณ สิบห้า ปีค่ะ จากเวทีประกวด Produce วันโอวัน China ค่ะ ซึ่งวันนี้มีผู้ติดตาม ยี่สิบสอง ล้านคนบนเว่ยบอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชัดเจนเรื่องร้องเพลงและเต้นมากกว่า แต่ว่าอย่างที่น้องตอบไปฝันด้านการแสดงมาแล้วก็อยากจะจริงจังให้มากขึ้น ก็ พูดขนาดนี้เดี๋ยวมีคนยื่นบทให้แน่นอนนะคะ เชื่อมั่น